เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักฝักก้ามปู ฝักก้ามปูเนี่ยถือว่าเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโต การปรับปรุงรสชาติทำให้พืชผักต่างๆเนี่ยมีความหวานมีความกรอบมากขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะหักเอาฝักก้ามปูลงไปในภาชนะหมักนะครับ เราจะหักเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะให้ง่ายในการย่อยสลายและขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมกากน้ำตาลหนึ่งร้อยซีซีกากน้ำตาลเนี่ยเราจะนำมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยขยายตัวได้เร็วขึ้น ต่อจากนั้นก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปอีกหนึ่งร้อยซีซี ถ้าเกิดไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราก็สามารถที่จะใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้ เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร ต่อไปก็จะใช้ไม้คนเราจะคนให้กากน้ำตาลละลาย ปิดฝาให้สนิท หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะใช้เวลาหมักอยู่ สอง สัปดาห์ ขั้นตอนการดูแลรักษาเราจะเก็บไว้ในที่ร่ม หลังจาก สอง สัปดาห์แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ หรือจะหมักนานกว่านั้นก็ได้ ครับนี่ก็คือลักษณะของตัวอย่างน้ำหมักฝักก้ามปูที่พร้อมที่จะใช้งานแล้ว ในการนำไปใช้งานนะครับ เราจะใช้ในอัตราส่วน หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตร เราจะใช้ฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็น เราสามารถฉีดพ่นได้ ฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนบริเวณใบบริเวณทรงพุ่มของพืชผักต่างๆ สวัสดีครับ ผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำน้ำหมักฝักก้ามปู น้ำหมักฝักก้ามปูถือว่าเป็นน้ำหมักอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ง่าย ใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ฝักก้ามปูเนี่ยถือว่าเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง ประกอบไปด้วยน้ำตาล ซึ่งเป็นน้ำตาลผลไม้ที่มีอยู่ในฝักก้ามปูเนี่ยก็มีปริมาณที่สูง ช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโต การปรับปรุงรสชาติทำให้พืชผักต่างๆเนี่ยมีความหวานมีความกรอบมากขึ้น สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการทำการเกษตรได้เป็นอย่างดี อุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีก็คือเราจะมีฝักก้ามปู วันนี้เราจะใช้ หนึ่งกิโล กากน้ำตาลนะครับ เราจะใช้ หนึ่งร้อยซีซี จุลินทรีย์หน่อกล้วย หนึ่งร้อยซีซี น้ำเปล่า หนึ่งจุดห้า ลิตร สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะหักเอาฝักก้ามปูลงไปในภาชนะหมักนะครับ เราจะหักเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะให้ง่ายในการย่อยสลาย แล้วก็การดึงเอาคุณสมบัติต่างๆ ในฝักก้ามปูออกมาใช้งานนะครับ หลังจากที่เราหักฝักก้ามปู หนึ่งกิโลลงไปในภาชนะหมักเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมกากน้ำตาล หนึ่งร้อยซีซี กากน้ำตาลเนี่ยเราจะนำมาเป็นอาหารของจุลินทรีย์เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยขยายตัวได้เร็วขึ้น ถ้าเกิดไม่มีกากน้ำตาลใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ ต่อจากนั้นก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปอีก หนึ่งร้อยซีซี ตัวจุลินทรีย์นะครับเราจะนำมาใช้ในเรื่องของการช่วยในกระบวนการการย่อยสลายให้เร็วขึ้น ถ้าเกิดไม่มีจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราก็สามารถที่จะใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร ต่อไปก็จะใช้ไม้คน เราจะคนให้กากน้ำตาลละลาย จากนั้นเราก็จะปิดฝาให้สนิทนะครับกันพวกแมลงต่างๆลงไปวางไข่ ถือว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะใช้เวลาหมักอยู่สองสัปดาห์ขั้นตอนการดูแลรักษาเราจะเก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดีหลังจากสองสัปดาห์แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับหรือจะหมักนานกว่านั้นก็ได้ ครับนี่ก็คือลักษณะของตัวอย่างน้ำหมักฝักก้ามปูที่พร้อมที่จะใช้งานแล้วซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตัวที่ไม่มีน้ำท่วมเนี่ยเขาจะเกิดเป็นฝ้าขาวๆสิ่งเหล่านี้ก็คือฮิวมัสตัวนี้พร้อมใช้งานแล้วเราจะตักเอาส่วนที่เป็นน้ำไปใช้งานนะครับซึ่งตัวน้ำเนี่ยเราจะมองเห็นเป็นสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองออกน้ำตาลนิดนึงในการนำไปใช้งานนะครับเราจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรเมื่อเราเติมน้ำเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับเราจะใช้ฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็นเราสามารถฉีดพ่นได้ฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนบริเวณใบบริเวณทรงพุ่มของพืชผักต่างๆหรือจะผสมน้ำเพื่อที่จะราดรดก็ได้โดยใช้อัตราส่วนเดียวกัน ซึ่งน้ำหมักจากฝักก้ามปูเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดส่วนเศษที่เหลือเราก็สามารถที่จะนำไปเป็นวัสดุบำรุงดินได้นะครับหรือจะทำเป็นปุ๋ยหมักก็ได้สำหรับน้ำหมักจากฝักก้ามปูนะครับเราสามารถที่จะใช้กับพืชผักสวนครัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกผักกินใบผักที่เรากินผลผักที่เรากินดอกนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นหรือนำไปผสมน้ำราดรดซึ่งจะเห็นผลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับก็คือเขาจะทำให้ผักเนี่ยมันกรอบขึ้นอ่าและก็ยังสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกช่วงอายุอ่าเช่นตั้งแต่ระยะอ่าเริ่มงอกเริ่มเป็นต้นกล้านะครับแล้วก็ช่วงที่ต้องการการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นส่วนของใบส่วนของกิ่งก้านสาขาส่วนของลำต้นส่วนของดอกส่วนของผลนะครับรวมไปถึงในระยะการเก็บเกี่ยวผลผลิตเราก็สามารถที่จะฉีดพ่นได้ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับน้ำหมักจากฝักก้ามปูเนี่ยถือว่าเป็นน้ำหมักที่มีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตนะครับตัวน้ำหมักจากฝักก้ามปูเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนสูงจึงสามารถที่จะเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นอย่างดีถ้าเกิดเราใช้ในการฉีดพ่นเนี่ยพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการการสังเคราะห์แสงทำให้พืชเนี่ยสามารถนำสารอาหารที่ได้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นผลค่อนข้างที่จะเร็วและก็อีกส่วนหนึ่งนะครับน้ำหมักจากฝักก้ามปูเนี่ยจะมีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลผลไม้ในปริมาณที่สูงจึงช่วยในเรื่องของการปรับปรุงรสชาติทำให้พืชผักต่างๆเนี่ยมีความหวานมีความกรอบมากขึ้นช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรได้อีกส่วนหนึ่งและยังมีความปลอดภัยในการใช้งานไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้งานและผู้บริโภคเทคนิคการทำน้ำหมักจากฝักก้ามปูเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ